คือมาบวนอยู่ไกลๆบ่ ยก ยก
โอ้ยโอ้ยค่อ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 ย
ไม่กระติดพี่น้องไม่กระติดปลากระติดโอ้
โอ้
ยพี่น้อง เดี๋ยวไม่เอาก็ไม่เอาก็ โอ้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เคยได้วิ่งกลับไปเอาถุง
เออพี่น้องเอ้ยไปละ ปลาเข็งไง บาทแรกกับปลาเข็งไงพี่น้องอึ๊บอึ๊บ
ปลาขี้เดือดเพียบเลย
เดี๋ยวเป็นกลุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย
ติดง่าใหม่อันนี้ไหมคะ
เดี๋ยวไปหักออกครับพี่น้อง
วิ่งไปเอาถุง
เดี๋ยวหักงามงงามใหม่ออกกันครับ มามองไม่นะครับเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นไปคิริมา Sukhothai เก่าพี่น้อง มา เหมือนบวชมามันตัวกันแต่บาทแรกบ่เนาะบาทนี่ โอ้ยปลาเข็งพี่น้อง ปลากระแยงสองตัวครับรอบนี้ เก็บปลากระแยงกันครับ เก็บไปเก็บมาครับพอได้แกง ปักหัวยังไงละมัน อึ๊บ กระบวนอยู่ข้างๆย่อยพี่น้องเอ้ย
<laughs> แล้วก็มาเขา
วางทับงาใหม่บ่เนาะบ้า
ไม่วางเอียงมา
วางทับงาใหม่พี่น้อง
ไม่วางเอียงมาทางนี้นะ
เออ ลืมเมืองหมองนี้ครับมีงาใหม่โผล่ขึ้นมา ตัวแย่งสองตัวครับรอบนี้ ถ้ามีปลาคอมาเข่าย่อครับมาลงเข่าย่อ
นั่นบนละ
บวนบ่บวนกับยก
นั่น
โอ้ย
บนออกหรือบนเข่า
บวนอยู่ นี่เด้
นั่นแน่ เมื่อกี้มันไม่ใช่บวนแบบนี้นี่ <laughs>
หุ่น บวนอยู่หุ่นพี่น้อง
เออใช่ไหม
ปลาขี้เดือดกับโตงามพี่น้องเลย
เอาแดดออกเสยวะ
เลยครับปลาขี้เดือด ตัวงามครับกลางห้องมัน แดดมันร้อน มันหามันแดดบ่ออกนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เตรียมตัวว่ากางร่มกางหยัง บ่มาคือบาทแรกเด้อบ่
เดี๋ยวมันก็มา
นี
นี่
่
ปลาเข็ง
นี่จังไงยังไงพี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็ง
วางให้มันลงล็อกขามันไปทางนู้นนิดหน่อยน่ะ
เอียงไว้คุณ
เหวี่ยงไปได้อีกบ่ล่ะ
ฮะ
เหวี่ยงเข้าไปได้ให้มันใกล้ป่าที่สุด
ต้องลงไปฝุ่นอีกอ่ะ
อืม
โอ้ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะ แม่บักใหญ่นึงครับเนี่ย
ของอืม
เอาหางคือเป็นสองหาง
มันแตกหางมันแตก
ไอ้หางมันแตกมาอีก ปลาเข็งเถาคือว่ามันหลายปีคือว่าเนี่ยตัวใหญ่
จัก <laughs> แม่นบ่
พุ่นละพี่น้องพุ่นละพุ่นละ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้ปลาพุ่นนะ พุ่นโอ้ย ออกมันใส่เห็นยังบ่ได้ครับทั้งนั้น เอา บ้วนก็ยก หามีปลาคอมาเขา ดึงแล้วดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้วโอ้
โอ้ย
มีแต่ปลาเข็งไงพี่น้อง
สามตัวพูดนะ
สามตัวครับรอบนี้ อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนมันติดไอ้นี่มัน
มันกัดนะพี่น้องกัดย่อนะครับ
เออจังค่ะ ถ้าเหวี่ยงให้มันติดป่าได้ยิ่งดีเนี่ย
ลงไปย่าง
<laughs> มันลงมายากนะมันมืน
เอาจังสิละ
ไม่ทำหลุมมาพอ
นี่ละนี่ละ สามตัวครับรอบนี้ปลาเข็ง โอ้ยมันขึ้นพี่น้องดักดักเอาครับเนี่ย น้ำให้หน่อยลงหน่อยลงครับเนี่ย อีกประมาณให้เขาดูดเส้นน้ำใส่เขาอะสิมัน บ่ถึงเดือนนะครับพี่น้องก็คือสิแห้งแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยอาทิตย์หนึ่งแห้งซะเลอะเลยยิ่งแดดยิ่งนี่เลย
เดือนหน้าคือสิแห้งแล้วครับเนี่ย แต่ก็จะปลาเข็งเลยพี่น้องพุ่นละพุ่นละพุ่นละโอ้
โอ้ ยบวนดีไหมนั่นในป่าทำไมนะ เนี่ยถึงบอกให้วางติดป่าได้ยิ่งดีใช่ไหม
ปลาสิออกมาจากปลาละพี่น้อง
อืมป่ามันอยู่รอบป่าละ
คล้องกับหญ้าพุ่นละพี่น้องมีแต่หกจังซี่ละนี่หกแบบนี้นะนี่
ปุ่นยาไปนู่นส่วนสุดติดคลองใหญ่พุ่น อันนี้ก็ติดคลองใหญ่ฝั่งนี้
อืม อืมดึงเลยพี่น้อง ดึงอีกแล้ว ดึงดึงก็คือประมาณใจแล้วปลา ปลาเข็งพี่น้อง
เออเวียงแรงๆอันแดเออยังสั้นนะพ่อ
อะไรปลาคอบ่
อืมเพื่อปลาข้อมันออกมา
มันยืนยากสิพี่น้องมันลงไปข้างใต้มันสิ
เจาะหลุม
แช่น้ำเลยนะนี่
ไหล
ก็ประมาณซ้ำนี้นะครับนี่
มันซีมือลงไปบ่
อืม อ้าวบ่เห็นปลากระแยงเลยบ่มื้อนี้ มาหม้องนี้ตั้งแต่ปลาคอพี่น้องก็พอได้ปลาคอ ปลากระแยงครับ ปลาคอตัวสองตัวเราได้ <laughs> ขาดสิได้เงิน
อืม
อันนั้นมันหน่อยสิมันบ่ค่อยพลาดหรอกพี่น้องกระตุกเอาเลยนะ
โดดไม่ค่อยทันทีละ
อืม
มาแล้ว
หืมหืมหืม
มาแล้ว ปลาเข็งอันเด้
โอ้
เห็นตัวมันอยู่
สามตัวพี่น้อง ปลาเข็งมีตัวงามครับ
เหวี่ยงให้ติดปลายสุด
เออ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 เอ
โอ้ยค่อยๆระวัง
อย่านเจะของหงายลงไปน้ำหน่อยพี่น้องเลย
มายืนหม่องนี้บ่ได้บ่ค่อยพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันกำลังเข้ามามันบ่หัวมันต้อง ว่างประมาณซ้ำไหนนะ มองนี่บ่
มองเนี่ยเออ อย่าไปอีก
นี่บ่
เออเออ
ได้บ่เนาะ
ลงมาได้บ่ มันมืนบ่ล่ะ มืนบ่
อืมได้อยู่ดอก
ถ้ามืนก็ขยับขึ้นคือเก่า
บ่บ่นี่แหละได้อยู่
ให้มันใกล้ปลาที่สุดอะ
ลงไปข้างล่างพี่น้อง บ่สิโยนเข้าป่าพุ่นละบาด
โอ้
ดึงบ่ดึงอีกแล้วพี่น้อง
โอ
โอ้้
ย
ยได้แล้วพี่น้องได้ดอก ตัวง่ายอยู่พี่น้องพุ่นละ
ที่ว่าปลาเค็งด้วยนะ
ผมนึกว่ามันปลาเข็งมาหันครับ เอาลงมาพี่พี่น้องมา เอา เขาปลาพุ่นละบาดนี่ว่ามีงาใหม่เด้อ
บ่มีดอกถ้ามีมันติดอะ
พี่น้องเอ้ย
ตัวงามอยู่ด้วยล่ะ
เออ
ค่อยๆเท
โอ้
รักมันคงบ่ล่ะนะ
มันคงมันคง อันบ่มันคงก็อยู่ในคลองนี่แหละ เดี๋ยวมันหากันมาเอาไหม มันเขาบ่ไปกินก่อน
ใหญ่เขาไปกินก้อนนี่แหละ
มาพี่น้องปลาคอปลาคอพี่น้อง
พอเขามาเอามาตอนกลางคืนด้วย
<laughs> สิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
เอาก็ยกย่อไปนี่ล่ะ
นี่
โอ้นึกว่าสิบ่ติดพี่น้องเอ้ย
เอาติดกิ่งนี่กะ
อุตส่าห์หักออกได้บางหัน
มีโผล่ไว้กิ่งนี่ วางได้วางนั่นแหละ เอาไม้ค้ำละ นี่ไงไม้ข้างๆนี่ค่ะพ่อเอาไปวางทับก่อน
เฮ็ดเอง
อืมเอียงให้มันทางนู้นก็ได้เอียงให้มันไปเข้าทางนู้นก่อน
งามใหม่ที่นี่พี่น้องอุตส่าห์ว่าหักออกแล้วว่าหันเนี่ย
โอ้
ผมคิดว่าสิลงมาข้างล่างอะนะ
นู่นนู่นปื้ย
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวก็ออกมา โอ้โห
เนี่ย นอนมาเสย
นอนมาอีกพี่น้องเอ้ย
เออจังสละ
ปลายังกับพวกเอาพี่น้องเอาปลาเค็งแล้วครับมันนี่ อยากให้เห็นนี่พี่น้องมันนะ บุบบับบุบบับในปลานะฮะ
มันเห็นมันมาเห็นนี่นะ <laughs> เห็นแต่ปลาเห็นเหรอ
อ่า
คนอยู่ข้างล่างก็เห็นนะ อยู่ในกล้องมันมาเห็นนี่แล้ว
บุบบับบุบบับ กลางน้ำเต็มอยู่พี่น้องเลยมันน้ำมันคุ้นนะครับมันเนี่ย คุ้นคักคุ้นนะ แดดเริ่มซอกซ่องหนาพี่น้องมาเนี่ย
อืมปลาขยง
อืม อ้าว เก็บของแสบอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ ถือมือได้หายกันเนี่ย เองยืนเองจมลงไปพี่น้องเลย
ขยับไหม
มาพอดีนะ อืม ออกมานะมาโดดโซ่ก็ได้มะ
ออกมาเด้อ
ตัวละโลนึงนี่
ลากขึ้นเลย
คิดว่าบ่พ้นหรอกพี่น้องนำหน่อยป้านนี่
มันจะเหลือให้อยู่บ่ตัวละโลนี่ <laughs> มีแต่รุ่นนี้แล้วที่เหลือไว้ให้นี่ รุ่นตัวละโลคงบ่เหลือแล้วล่ะ
คือมาบ่วนอยู่ไกลๆบ่ยก ยกโอ
โอ้ย้โอ้ยค่อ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 ยโอ้
ยพี่น้อง
โอ้
ว่าตัวละว่าตัว
เอาตักเร็วๆตัก
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยเร็วๆมันจะเอียงไปทางนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
ตักเลยตักเลย
โอ้ยเดี๋ยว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 
นั่นละ
ว่าตัวละ ยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยนั่งนั่งนั่งพี่น้อง
เอาเวียงไว้ก่อนเวียงไว้ก่อน พอเอาถุงเอาถุงแพรในในหม้อไอ้นั่นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาถุงแพรก่อน
เอาไปฮะละเดี๋ยวยางไปกันนะ
เวียงแมวมา ใส่อันนู้นมั่นใจกว่าเยอะ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ย่าให้มันดิ้นมาขึ้น
ของไงพี่น้องเอ้ย
โอ้ คิดว่าจะบ่ได้ <laughs> ตึงเลย
เดี๋ยวไปถุงมาใส่กันนะ
เดี๋ยวถุงมาเร็ว
ยอดำเอาอยู่พี่น้อง ใส่ถุงนี่พี่น้อง
ต้องใส่ถุงนี่
มั่นใจกว่า
<laughs> มั่นใจก็เยอะ
ว่าถุงนั้นผมอยากมันโดดออกนะพี่น้อง ก็สิพอก็สิได้นะครับตัวใหญ่ครับ
มัดดีๆได้นะ มัดดีแล้วไป
ดีแล้วดีแล้ว บ่ดีก็ไป
บ่ได้ดิ ซาได้แล้ว ปล่อยมันไปเห็นยัง ให้มันจมน้ำดิ
อืม
มันไม่จุ่มน้ำทั้งตัวคุณว่า ให้มันจุ่มทั้งตัวเลย
อืม
เออนั่น นั่นละ
อ่ะ มามาแล้วพี่น้องวันนี้
มีนะมีมีธงสำรองมาอีก
ยังเกิดขึ้นได้ครับ
คิดว่าจะไม่มีให้เห็นซะแล้ว มาอีกสักตัวสิ
บานเปล่า ที่ไม่โดนมาพูดนี่
ที่ไม่โดนนาจะนอนอยู่ในนั้นไหม
มาแล้วพี่น้องสองตัวแล้วครับ
ตัวนี้ก็คุ้มละตัวหนึ่ง
อืมกลุ่มกับพี่น้องมันเนี่ย ครับยกย่อกับมือไม้มือว่าไม้ทีแล้วครับ มันมือก็ขึ้นในคลิปเลยพี่น้องพอได้กินแล้วครับ มือไม้ก็ได้พ่อขอไงสิครับ <laughs> ยอดำเอาอยู่พี่น้อง
มาแก้วดึงดึง
หืม
เอายังดึงดึงนั่นเด้
เด้ปลาเข็งพี่น้องเลย บ่ขี้หายได้อครับปลาเข็ง ดักเอาดักอันนี้พี่น้องเลย น้ำลดลงไปมันก็สิยกยากเลยพี่น้องบ้านนี้
ยกว่าได้แล้ว
อืม
นอกจากย้อนหน่อย
แต่ก็พวกน้อยพวกหาสองหกสองนะครับ มันยังหลงอยู่ปลาคอใหญ่ยังเหลือหลายพี่น้องข้องนี่ ว่าเขาเอาไปหลายก็ยังเหลือให้ให้เขียนอยู่ครับ
<laughs>
กาสิได้ เห็นพอดีกล่องมาหันมาโดน
เห็น
ปัง
คิดว่ากำลังยูนยูนคิดว่าปลาอย่างอื่นเลย
ปลาเข็ง
อืม ที่ไหนได้โอ้โหโผล่ขึ้นมาตัวเบลอเลย โดดขึ้นมาเห็นตัวเลย
อืม อืมอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
ดินแรงดีวะ
ปลาเข็งกับมีตัวงามปลาคอกับ งามอยู่ครับที่ใดมันนี่ วันซ่อนปลาเข็งนี่ดอกตอน
<laughs> ตัวใหญ่ดีอะ
ปิ้งพี่น้อง ปิ้งก็ตำบกฮวงครับเอ้ยพี่เขากันครับ ปลากิเดือเบื้องมากก็ได้ครับ
<laughs> เอาแต่ปลาเข็ง
เอาปลาเข็งซะ เอาเป็นปลาเข็งซะ
ติดใจปลาเข็ง
อ่า ตัวมันง่ามอีกแล้วพี่น้องเลย โอ้เดี๋ยวปิดหนาพี่น้อง
ดึงมาแก้วมาแก้ว
อีกแล้วพี่น้องปลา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 
โอ้ย
โอ้
ตัวน้อยเดียว
ปลาตองหน่อยพี่น้อง
ปลาสลัด
เออปลาสลายครับพี่น้อง ปล่อยไปสักครับมันตัวหน่อยครับ มันว่าแม่มันได้มันได้ได้ตัวสองตัวพี่น้องบ่ฮู้จะเสียไปเฮ็ดหยังกินนะครับปลาฉลาดนะ
ตัวมันหน่อยเดี๋ยวละ
ตัวมันหน่อยนะครับ
แต่ตัวโตๆก็ไปทำไอ้นี่เด็
ปลาแผ่น
อืมปลาเฮ็ด
ปลาเห็ดปลาเห็ด ปลาเห็ดพี่น้อง
ขูดเอาเนื้อเฮ็ดปลาเฮ็ด
อืม ปูดเอาเนื้อเอาหยังมันนี่แหละฮะ
ตัวมันหน่อยโพด
ตัวหน่อยแล้วก็ยกเบิดมือสิได้จักตัว
<laughs> ตัวเดียวกัน
อืม ดีใจเมื่อเข็นกับขานี่มันประคอบางหัน
<laughs> กี่ว่าหมายตี
อ่า ว่ากระตุกเลยพี่น้องว่าว่ายกสโลว์ครับมันกระตุกวัดเอาเลยฮะมันประคอมาคุกเข่าอีกครับพี่น้อง อืมมาอีกแล้ว
ปลาเข็งปลาเข็งมาแล้วเห็นตัวอยู่
ปลาเข็งปลาเข็ง มันติดแต่มันตัวง่ายหรอมันติดทีละตัวสองตัวสิครับพี่น้องมันติดกับสามตัวครับปุ๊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 บอยู่ปลาเข็งปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปบ้าน
อืมอยู่ในป่า นี่แหละให้ติดป่าไว้
แต่ดักเอาพี่น้องให้มันออกมาจากป้ายละ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ สิแม่นตัวใหญ่ก็ไอ้ข้องูติดนะพี่น้องตัวนี้
ตัวใหญ่กว่า
คอนี่ครับ
น่าจะเกือบโลแล้วมั้ง
อืม เกือบโลแล้วครับ
อืมอืมอืมอย่าดิ้น
ตัวนั้นมันบ่บ่ได้ทายติดคือจังซี่พี่น้อง <laughs> ว่าตัวใหญ่ก็ยังตัวนี้ใหญ่กว่าครับ
อ๋ออ๋อ
ป่อง มีบ่ บางเป้าบ่
อืม นั่นวางปุ๊บบวนปั๊บ เฉียงป่าบวนบุบบ๊อบบุบบ๊อบ
เฮ้ย หายใจทั้งท้องพี่น้อง <laughs> เมื่อยครับ ยก มันยกยังจมมันยกยังจมลงไปครับเป็นดินทรายนะครับเนี่ย
มัน มันไหลลงไปอ่ะ
มันกับมันมีใหม่กับเพราะอะไรดอกมันก็บ่ได้ว่า บุบบุบบุบลงไปจังซั่นนะ
อืม มันไหลก็ขึ้นนะที่เก่า
บ่นี่แหละ นี่สิว่างหอดหอดขึ้นนะก็พอยืนได้อยู่เดี๋ยวยืนมาได้ยังขึ้นมา ค่อยขึ้นไป ดึงบ่
นี
เย่
นั่นแหละวางให้ติดป่าไว้
ของแซ่บ
ป่ามันจะอยู่ในป่าเอาติดงาใหม่อันนี้ไหมพ่อ
ผู้ใดมักปลาเค็งนี่ถึก ที่ครับพี่น้องเลย เออ ขีบมันน่ะนะ
อืม
มันแท่งทะลุนี่
แทงทะลุถุง
แกะยากเลย ติดแต่ละเทียก็นึกว่าเป็นปลาใหญ่ ดึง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 
บ่ได้จักเทื่อบัด
มันขีบมันแท่งอะนะ ไปกออยู่กับถุงหลีนะพี่น้อง อืมมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วเล็กตัวรอบนี่
ไหนแล้ว
ดักเอาอยู่นี่นะพี่น้อง ดักปลาเค็งอีกแล้วมันนี่ หาปลาคอมาลงเขาน้ำ ดึงมองดึงแล้วพี่น้องดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว เล็กตัว
สองตัว
กัดกัดแก้วกัดแล้ว
มันกลางไอ้นี่ ต้องปลดออกแล้วล่ะ
โอ้
มันพันไอ้นี่มัน มันละกลาง
ข้างเหงือกมัน
กลางเหงือก
อืม
ป้องกันตัวตัว
สองตัวพี่น้องเลย พอแบบนี้เบิดมือเลยได้พี่น้องเลย พอแบบนี้ยกเบิดมืออะไรครับ ไปยกโดยหักไปครับ อันตัวน้อยกับสิบ่ ตื่นเต้นปานใดพี่น้องปลาเข็งอะนะแต่นี่ตัวมัน ติดเชื้อมันคุ้มเลยครับเนี่ย พอได้กินนะเนี่ย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาเด้อปลาคอใหญ่เอาไม่โตบ้างเนี่ย
เอามันคู่กันดิ
ออกมาคู่กันนี่แหละ เป็นไงมันละคู่นึงอะละ
<laughs>
วางปลาครับรอบนี้
เริ่มจะเงียบแล้วนะ
เย็นๆเดี๋ยวก็มา โอ้ย แสบหนาพี่น้อง วางเปล่า โอ้ยผลฟุ้งเนาะพี่น้องเอ้ย
ไหนโอ้ นู่นนู่นนู่น เห็นไหมน่ะ ไกลจริงเลยอะ
เห็น
บินกันให้ยุ่งยาก
มาหากินไอ้หอย
นกควันหอย
ครับกิน ปลาหน่อยพี่น้อง
หาทำเล บินหาทำเลอยู่
ลงหาหม่องลงครับหม่องนี้ อืม
อืม
โอ้
โอ้ย
เออ
มาจวกคิดว่าปลาโต
คิดว่าปลาเข็ง
ปลากิเดือดหน่อย
ปลาขี้เดือดหน่อยพี่น้อง
นี่ดิ้นมาอย่างแรง
เออ หรือมันลบแดดเขาโฮมเขาง่ายเบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
สงสัย
อืม แต่มันก็มาอยู่โตสองโตสินะครับ
ลงมาทีละ
อืมลงมาสิครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
มันอยู่ในป่าไปแล้วนะ งานปลายังบวนคางอยู่
เดี๋ยวมันก็ตื่นย่อพี่น้อง
นู่นนู่นบวนมาแล้ว
บวนกันยก
นั่นดิโอ้ยปลาอันนี้บ่
โอ้ ปลาดูดพี่น้อง
ปลาอันนี้บ่บวนเนี่ย
ไปไป
ปลาซักเกอร์
ปลาดูดพี่น้องปลาซักเกอร์ เดี๋ยวผมก็จะยกไปเรื่อยพี่น้องดักเอาปลาเข็งนี่นะครับ เดี๋ยวมาแล้วครับมันเนี่ย เดี๋ยวถ่ายเบิ่งผลปลาครับว่ามันสิได้หลายปานใดครับปลาเข็งครับพี่น้องมันนี่หรือว่ามีอาจจะมีปลาคอมาลงเขาอีกก็ได้ครับเนี่ย โอ้ ปลาเข็งครับพี่น้อง
เอ้า
เออ เข็งไงฮะ
เดี๋ยว
มีปลาคอพี่น้อง ดู ผลงานมันนี่พี่น้องนี่ครับ